ขุเหล็ก
โอเคมาเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มเรียนกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง สถานที่สำคัญใกล้บ้านฉันนะครับ สถานที่สำคัญใกล้บ้านฉัน สืบเนื่องมาจากชั่วโมงที่ผ่านๆมา เราเรียนเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ธรรมชาติ แล้วก็สิ่งต่างๆ รอบๆบ้านนักเรียนเนาะวันนี้ครูเกมจะมาสู่สถานที่สำคัญใกล้บ้านของนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาล สถานีอำเภอ หรืออาจจะเป็นวัด ร้านอาหารหรือที่ไหนก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้บ้านนักเรียนนะครับ บางคนบ้านอาจจะอยู่บริเวณกึ่งกลางของสวนอาจจะไม่มีสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้เคียงไม่เป็นไรครับ ห่างออกไปในหมู่บ้านนะครับ ถ้ายังไม่มีอีกห่างออกไปในตำบล ยังไม่มีอีกในอำเภอก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่มีเลยในจังหวัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูเกมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าสถานที่สำคัญ เช่นอะไรนะครับ แล้วเรามาดูจังหวัดระยองกันดีกว่า จากภาพนี้จังหวัดระยองนะครับ จังหวัดระยองดูอย่างภาพนี้อ่ะ นี่คือแผนที่จังหวัดระยองที่เราได้เห็นอย่างภาพสีแดง เส้นสีแดงที่อยู่ตรงนี้นี่นะครับ อันนี้คือถนนสุขุมวิท ถนนสุขุมวิทที่ใช้สัญจรไปมา สามารถไปถึงจังหวัดจันทบุรีก็ได้ จังหวัดชลบุรีก็ได้ ตราดก็ได้ หรือจะไปกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับ จังหวัด ระยองเรามีสถานที่สำคัญมากมายอยู่ในจังหวัด สังเกตได้จากในภาพนะครับ ภาพแรกครูเกมวงไว้มุมซ้ายข้างบน เห็นไหมครับว่าครูเกมวงอะไร
สุนทรภู่
ถูกต้อง
ทำไมไม่ได้ยินเสียง
เพราะว่า
อ่า
ค่ะ
สำคัญเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีความทรงจำเกี่ยวกับภาษาไทย เกี่ยวกับบทกลอนเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับ แต่วันนี้ครับครูเกมจะสอนนักเรียนอธิบายความสำคัญของสถานที่ต่างๆ โดยให้เกิดสมรรถนะหรือทักษะต่างๆนักเรียนไม่ว่าจะเป็นทักษะการ ข้อมูลทักษะการค้นคว้าทักษะการสรุปเนื้อหา รวมถึงทักษะการมีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ อย่างไรอ้าวสถานที่สำคัญวันนี้ครูเกมจะไม่เอาของระยองมาเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำกับของนักเรียนเนาะเพราะฉะนั้นครูเกมเป็นคนจังหวัดสุโขทัยครูเกมก็จะเอาสถานที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัยมาให้นักเรียนดู นะครับ เป็นการ present ตัวเองครูเกมเอาจังหวัดของตัวเองมา present ให้นักเรียนดูนะครับ
ของพี่นี่ดงขลานะดูชื่อมาด้วย
จังหวัดบ้านครูเกมทายซิเมื่อกี้ครูเกมพูดไปแล้วคือจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรอ่ะ
สุโข
เกม
ค่ะ
สุโขทัย
โขทัยครับ
ไทย
ในหน้าจอก็เขียนเอาไว้อยู่แล้วจากภาพที่นักเรียนเห็นครับทายซิว่าสุโขทัยมีอะไรเป็นสถานที่สำคัญบ้าง เห็นภาพเดียวเนี่ยสามารถทายได้ไหม
พระพุทธเจ้านั่งอยู่
อ๋อเป็นรูปปั้นพระพุทธเจ้าถูกต้องครับรูปปั้นแทนตัวพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าพระพุทธรูปเนาะเรียกว่าพระพุทธรูป
เต่า
แล้ว
ใช่ค่ะ
น้ำมันเลย
มีเสา หลายต้นเลยเสาหลายต้นซึ่งเสาพวกนี้ก็เก่าอายุเยอะแน่นอนนะครับ
เป็นร้อยปีหรือเปล่าครู
สถานที่ที่เราเห็นนี้มีชื่อเรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ สถานที่สำคัญบ้านครูเกมนี่ครูเกมให้ดูรูปเลย สถานที่นี้คือ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย นะครับอย่างไร อะไรจากสุโขทัยนี่สำคัญยังไง สำคัญก็คือ เดี๋ยวนะใครพิมพ์กันในแชทหยุดก่อนเนาะเรียนก่อนนะครับ สุโขทัย อาณาจักรนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีสิ่งปลูกสร้างมากมายเลยซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะเป็นของเก่าทั้งนั้นเลย นะครับครูเกมจะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟัง อาณาจักรสุโขทัยครับมีอายุมากว่า700ปีนะครับ700ปีก็แสดงว่าถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีประมาณ 1,700 กว่าๆนับมาจนถึงปี 2564 เนี่ยประมาณ 700-800 ปีแล้วนะครับ700 กว่าปีแล้วเกือบ800 แล้วถือว่าอาณาจักรสุโขทัยเป็นเมืองหลวง เป็นเมืองหลวงของไทยเรา เมื่อ700 กว่าปีถือเป็นเมืองหลวงแรกหรือเป็นเมืองหลวงที่หนึ่ง ของประเทศไทยเลยก็ได้นะเขานับว่าเป็นเมืองหลวงที่หนึ่งเลย มีพระมหากษัตริย์ปกครองในสมัยนั้น9พระองค์นะครับ มี9พระองค์เลยนะ มีพระองค์แรกชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับกับนางเสืองเป็นสามีภรรยากันมีลูกด้วยกัน5คน มีลูกด้วยกัน
พ่อขุนรามคำแหง
ถูกต้องมีคนพูดมาแล้วถูกต้องครับ คนที่ พูดมาเมื่อกี้ชื่อว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชอยู่อาณาจักรสุโขทัยนี่แหละบ้านเกิดครูเกมเลยครูเกมมีความภาคภูมิใจในจังหวัดนี้มากแล้วก็คิดว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของจังหวัดสุโขทัยทำให้เกิดชื่อเสียงนักเรียนรู้ไหมว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทำให้เกิดชื่อเสียงอย่างไรบ้าง
ประดิษฐ์อักษรไทย
ต้องครับถูกต้องเก่งมากเลยประดิษฐ์อักษรไทย เขียนไว้ในศิลาจารึกนะครับศิลาจารึกก็จะเป็นเหมือนแท่นหิน เหมือนแท่นหินนะครับเหมือนแท่นหิน
ผลิตความรู้
เอาไว้ เนาะเหมือนให้เราได้เขียน
หยุด
ภาษาไทยอย่าง
ดูมัน
ภาษาไทยก็เป็นภาษาไทยเนาะเกิดจากพ่อขุนรามคำแหงมหา
สอนหลายวิชาห้าวิ
ครับ
วิทย์ การงาน
เกมเล่าให้
สังคม
สำหรับอาณาจักรไทย
นิด
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับสุโขทัย
ครู
ภาพที่เราเห็นเนี่ย
ครูพูดติดติดขัดขัดอ่ะ
นักเรียนต้องปิดไมค์ก่อนครับเมื่อกี้มีคนเสียงแทรกมาเนาะเดี๋ยวเราเอาใหม่ ซึ่งในอดีตครับอาณาจักรสุโขทัยก็จะมีความสวยงามมีเสาขึ้นมาลักษณะ มีเสาขึ้นมาลักษณะแบบนี้ครับสวยๆเลย มีภาพแล้วก็มีกำแพงมีหลังคามีเหมือนวัดปกติครับเหมือนวัดปกติแต่ปัจจุบันนี้ด้วยอายุผ่านมา700กว่าปีแล้วทำให้ ซาก ที่เราเห็นอยู่เหลือแค่นี้นะครับเพราะว่าตากทั้งแดดตากทั้งลมตากทั้งฝน700ปีทุกปีทุกปีทุกปีทำให้อิฐทำให้ปูนที่เคยแข็งแรงเนี่ยไม่สามารถทนต่อความ เปลี่ยนแปลงของกาลเวลาได้ก็เลยพังถล่มลงมาเหลือให้เราเห็นแค่นี้ นะครับเหลือแค่นี้ ปัจจุบันนี้ครับสถานที่แห่งนี้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น ให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนะครับสามารถปั่นจักรยานไปเดินเที่ยวก็ได้ สามารถเดินไปเฉยๆก็ได้ไปดูความสวยงามของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ นอกจากนั้นครับ บ้านครูเกมสถานที่แห่งนี้ยังมีสรีดพงษ์นะครับสรีดพงษ์คืออะไรสรีดพงษ์คือแหล่งกักเก็บน้ำที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับเป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติไม่มีเขื่อนไม่มีปูนสร้างเอาไว้เลยแต่ผนังของเขื่อนเก็บน้ำอันนี้จะทำมาจากภูเขานะครับ เลยเขา ผนังแทนปูน ไม่ใช่ภูเขาเป็นผนังแทนปูนหมดเลย นะครับเป็นภูมิปัญญา
ครูพูดติดติดขัดขัดอะครู
อะไรนะ
ไม่ได้ยินเสียงครูครับ
สัญญาณไม่ดีอะครู
คนอื่นได้ยินเสียงครูไหมครับ
ได้ยินครับแต่เมื่อกี้ติดติดขัดขัด
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
ได้ยินแต่ว่า
แต่ไม่ได้ยิน
ติดติดขัดขัด
สัญญาณไม่ดี
โอเคโอเค
ใช่
ใหม่เนาะเดี๋ยวลองใหม่ สรีดพงษ์เขียนแบบนี้นะครับสรีด แล้วก็พอสำเภางองูสอเสือกะรันเขียนอย่างนี้นะสรีดพงษ์สถานที่แห่งนี้เขียนว่าสรีดพงษ์เป็นสถานที่สำคัญของเมืองเก่าสุโขทัยอายุ700ปี อายุ700ปีนะครับอ้าวทีนี้ ครูเกมให้ดูทำไมเกี่ยวกับสถานที่สำคัญบ้านครูเกมเพราะว่าครูเกมจะพาเราไปดูครับ สถานที่จริง ไปดูสถานที่จริงผ่านแอปพลิเคชันแอปนี้ รู้ไหมครับว่าแอปอะไร Google Earth นั่นเองนะครับ เคยให้ดูไปแล้วหลายครั้งคุณครูอนงวิชาคอมพิวเตอร์ก็น่าจะเคยสอนให้นักเรียนใช้แอปนี้แล้วนะครับอ่ะ แอปพลิเคชันอยู่ทางซ้ายมือด้านล่างไปกันเลยครับครูเกมเปิดแล้ว Google Earth ลองไปดูแบบคร่าวๆเนาะลองไปดูแบบคร่าวๆครูเกมจะพิมพ์คำว่าอุทยาน ประวัติ ครับ สุโขทัย ลองไปดูซิว่าอยู่ตรงไหน
ครูฮะ เอ้ย ครูฮะที่ที่ครูจะพาไปมีแต่น้ำสีเขียว
เป็นขี้ตะไคร่นะครับอาจจะ อยู่มัน
ตะไคร่ขี้ บอกครูเขาทำไมล่ะ
ดูตรงนี้นะครับ เราลองเดินลงไปดูเนาะใช้เทคโนโลยีในสมัย 4.0 ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ นี่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ผ่านมาแล้ว700ปียังมีซากหรือ หลักฐานนะครับเป็นโบราณวัตถุเป็นโบราณสถาน เป็นสถานที่ให้เราได้เห็นแบบนี้อยู่แต่นักเรียนลองคิดภาพเมื่อ700ปีที่แล้วอ่ะจะสวยขนาดไหน จะสวยขนาดไหนลองนึกภาพภาพนี้เป็นภาพที่เป็นสีทองนะครับ เนี่ย ซากปรักหักพังบ้านภูเกมทำให้เรานึกย้อนกลับไปแล้วเห็นคุณค่าเห็นความสามารถของบรรพบุรุษของเรา นะครับว่าเขามีความสามารถด้านศิลปะการก่อสร้าง ขนาดไหนเขาถึงสร้างได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าเมื่อ700ปีที่แล้วปูนก็ยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนปัจจุบันเหล็กก็ยังไม่มีเหมือนปัจจุบันต้องตีเอาต้องไปหลอมรวมใช้ไฟเผานะครับ เพราะว่าเขาสร้างด้วยความยากลำบากแต่เขาทำได้แปลว่าเขาต้องมีความเก่งอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับกลับมาที่หน้าเดิมของเราเมื่อสักครู่ กลับไปที่หน้าเดิมของเรานะครับ ครูเกม
รูปปั้นผู้รู้สร้างมาจากหินใช่ไหมฮะ
สร้างมาจากหินนะครับหินผสมปูนครับหินผสมปูน โอเค
ซาสาใช่
เกมนำเสนอ ใบงาน บ้านของครูเกมไปแล้วนะครูเกมนำเสนอบ้านของครูเกมไปแล้วต่อไปมาดูใบงานนะครับใบงานสำหรับ
บ้านผมเลย
เกมเอาใบงานที่7มาให้นักเรียนดูซึ่งใบงานนี้ครูเกมแจกไปให้แล้วนะ แจกไปให้ครูเหมียวน่าจะแจกให้ตอนที่นักเรียนมารับนมครับมารับเงินค่าอาหารกลางวันพร้อมกับรับนมและรับใบงานนะครับจะเย็บเป็นแฟ้มเป็นเล่มเอาไว้มีประมาณ 4-5 ใบประมาณนี้ครับนักเรียนลองเปิดดูนะครับใบงานที่7จะเขียนว่า สถานที่สำคัญใกล้บ้านฉัน นะเมื่อกี้บ้านครูเกมใกล้สถานที่นั้นเรียกว่า อะไรเมื่อกี้ที่ครูเกมให้ดู ตอบได้ไหม อุทยานประวัติศาสตร์ครูเกมก็เขียนเลยอุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัย เพราะว่าครูเกมนำเสนอเมื่อสักครู่ครับครูเกมรู้สึกว่ามันพิเศษสำหรับครูเกมเป็นสถานที่สำคัญนะครับใครพิมพ์อะไรกันเล่นในแชทเนี่ย เลิกพิมพ์ก่อนนะครับเรียนก่อนเนาะ พอนักเรียน present สถานที่สำคัญบ้านของนักเรียนนะของนักเรียนก็เอาระยองมาเลยบ้านใครอยู่ตรงไหนเอาแถวนั้นเลยบ้านครูเกมอยู่สุโขทัยครูเกมเลยเอาอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะใครสะดวกถ่ายรูปเอามาแปะ ก็ได้ถ่ายรูปเอามาแปะเลยได้เหมือนกันใครไม่สะดวกถ่ายรูปเอามาแปะสะดวกวาดภาพและระบายสีย้ำว่าวาดภาพและระบายสีนะก็ได้ครับอย่างเช่นครูเกมไม่สะดวก แปะภาพครูเกมสะดวกวาดภาพครูเกมก็วาดเลย ครูเกมอาจจะศิลปะเกรดหนึ่ง ความสวยงามอาจจะน้อยหน่อย ครูเกมก็วาดเลย เป็นอุทยานเก่าๆมีต้นไม้สักต้นหนึ่ง มีต้นไม้สักสองต้นก็ได้ครูเกมวาดวาดวาดไปเสร็จแล้วหน้าอุทยานมีป้ายเขียนเอาไว้ว่าเป็นอุทยาน มีป้ายตั้งเอาไว้หนึ่งต้นแล้วเขียนว่าอุทยาน ประวัติศาสตร์แล้วครูเกมก็ระบายสีสวยงามลงไป ระบายสีทำอะไรเรียบร้อยสมมติครูเกมทำภาพเสร็จแล้ว สมมติว่าทำภาพเสร็จแล้วนะก็มาดูหัวข้อต่อไปครับ หัวข้อต่อไปเขียนว่า คำอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ คำอธิบายเกี่ยวกับสถานที่นะครับสถานที่เมื่อสักครู่ เป็นอย่างไรบ้างนักเรียนลองช่วยกันคิดสิ สถานที่เมื่อสักครู่เป็นอย่างไร เปิดไมค์ตอบได้เลยครับ เป็นสถานที่ ที่มีอายุ
เป็นสถานที่ที่
เท่าไหร่
เกี่ยว
700 ปีเลย เมื่อกี้ครูเกมบอกว่า700 ปีเลยนะครับ เป็นสถานที่มีอายุกว่า700 ปีเป็น สถานที่
เป็นสถานที่โบราณเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีใครเคยไปไหมเนี่ย อาจจะยังเนาะ
เป็นสถานที่กักเก็บน้ำจากธรรมชาติ
ที่จะไกล ของพ่
ผมเคยไปครับ
อขุนราม
แต่เด็กมากเลย
คำแหง
แม่บอก
มหาราช
เป็นสถานที่กักเก็บน้ำธรรม
สถานที่ท่องเที่ยว เป็นสถานที่เก็บน้ำ
มาบน
กักเก็บน้ำ
จากธรรมชาติค่ะ
จากธรรมชาติ มีอะไร ไหม คำอธิบาย อาจจะอธิบายได้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับแล้วดูหัวข้อต่อไปเขียนว่าความสำคัญของสถานที่นี้ต่อชุมชน หรือท้องถิ่น มีความสำคัญอย่างไรบ้าง
ไม่ หรือจะส่งไปให้สะดุดจริงๆแหละละเต้
ยังไงดี โอเคเขียนเลยว่าสำคัญอย่างไรครูเกมเขียนว่าเป็น แหล่ง อนุรักษ์นะครับเป็นแหล่งอนุรักษ์ โบราณสถาน โบราณสถาน โบราณวัตถุนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าโบราณสถานกับโบราณวัตถุคืออะไรแต่เดี๋ยววิชาประวัติศาสตร์จะสอนนะจำคำอันนี้ไว้
โบราณสถานคือสถานที่ที่มันเก่าแก่ครับส่วนโบราณวัตถุก็คือวัตถุที่มันเก่าแก่แล้วครับ
เยี่ยมไปเลยถูกต้อง ถูกต้องครับ เก่งเก่งมากเก่งมากใช้ได้เลยโบราณสถานคือสถานที่ที่มันเก่าแก่ถูกต้องโบราณวัตถุคือของชิ้นเป็นชิ้นๆที่สามารถหยิบจับได้ที่มันอายุเก่าแก่ เก่งมาก นอกจากนี้ครับก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ความสำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยว เสร็จละหนึ่งช่องเสร็จละหนึ่งช่องสถานที่สำคัญตรงนี้เสร็จละหนึ่งช่อง
ต้นไม้อยู่บนเจดีย์
สวยแล้วสิฝีมือ ครูเกม ศิลปะเกรดหนึ่งนะฮะ นอกจาก
สวยมากเลย
เจ็ดเสร็จแล้วนะลูกอันนี้เป็นใบงานที่7นะย้ำว่าใบงานที่7ใบงานที่7จะต้องทำคู่กับใบงานที่8หนูทำเกี่ยวกับสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วหนูเปิดใบงานที่8ครับเปิดใบงานที่8หน้าตาใบงานที่8จะเป็นแบบนี้ นะครับใบงานที่8นะ หนูเอาคำเมื่อสักครู่เกี่ยวกับสถานที่ เมื่อกี้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็เขียนไปเลยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยย้ำไปตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง นะครับ สุโขทัย ลักษณะเด่นมีอะไรบ้างของสถานที่นี้ลักษณะเด่นมีอะไรบ้างก็เขียนไปเลยหนึ่งมีของเก่า มีของเก่า มากมาย ได้ ของ อายุ กว่า700 ปี นี่คือลักษณะเด่น ยังไม่พอสามเป็นยังไง เป็นยังไงดี เป็นยังไงดี มีวัด อาจจะเขียนว่ามีวัดมากมาย เพราะว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีวัดอยู่เต็มไปหมดเลยครูเกมเขียนลักษณะเด่นไว้สัก3ข้อ แล้วก็หันกลับมามองครับว่าเขามีคำว่าสัญลักษณ์ นอกจากทำใบงานที่7แล้วใบงานที่8จุดประสงค์คือให้นักเรียนออกแบบสัญลักษณ์ของสถานที่นั้นนะครับ สถานที่นั้น คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนักเรียนจะต้องออกแบบสัญลักษณ์ออกมา1ชิ้นให้อยู่บริเวณรวมกันไว้ตรงกลางไม่สเปะสปะเต็มไปหมดนะลูกไม่สเปะสปะเต็มไปหมดนะสัญลักษณ์คือเหมือนเป็นตาโลโก้สักโลโก้หนึ่งแต่อาจจะเป็นสามเหลี่ยม อาจจะเป็นสี่เหลี่ยม หรือเอาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมไว้รวมกันเลยก็ได้หรือจะเป็นสถานที่นั้นเลยก็ได้นะครับเป็นรูปสถานที่นั้นเลยก็ได้ นะให้ออกแบบมาอย่างครูเกมออกแบบอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครูเกมเอาวาดเป็นเจดี วาดเป็นเจดีเบี้ยวอีกแล้ว ครูเกมวาดเป็นเจดีครูเกมวาดเป็นเจดี สวยมากสมมุติว่าสวย แล้วครูเกมอาจจะเขียนป้ายติดเอาไว้ข้างบนเลยก็ได้ว่าอุทยาน ประวัติศาสตร์ อย่างเงี้ยครูเกมได้โลโก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ว
ดีรูปมัน
นะ ตอนนี้นักเรียนเห็นภาพสะท้อนอยู่ครับ
เห็นค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะตอนนี้ของครูเกมมันไม่แชร์หน้าจอแล้วเดี๋ยวขอ กลับมา เมื่อสักครู่ครับเป็นสถานที่ที่จังหวัดเดียว อุทยานประวัติศาสตร์ไทยก็มีแค่สุโขทัยเดียวแต่ทีนี้ เกมจะให้นักเรียนดู สถานที่เล็กๆบ้างเล็กก็ไม่ได้เล็กมากแต่เล็กกว่าเมื่อสักครู่นะครับจังหวัดทุกจังหวัดจะต้องมีโรงพยาบาลแน่นอนเก็บเอาตัวอย่างโรงพยาบาลให้ดู ต้องมีตัวอย่างของโรงพยาบาลอย่างแน่นอนแต่ครูเกมเป็นคนจังหวัดสุโขทัยครูเกมเลยเอาโรงพยาบาลที่อยู่จังหวัดสุโขทัยมา present ให้นักเรียนดูนะ มานำเสนอให้นักเรียนดู คือโรงพยาบาลศรีสังวรอยู่จังหวัดสุโขทัย เป็นสถานที่
ตอนแรกที่ผมอ่านผิดกับผมอ่านผิดว่าเป็นโรงพยาบาลศรีธัญญา
ไม่ได้อ่านผิด
ศรีธัญญาแบบหนึ่ง อันนี้ศรีสังวรนะลูกศรีสังวร เป็นโรงพยาบาลอยู่จังหวัดสุโขทัย แม่ครูเกมท้องแล้วก็ไปคลอดครูเกมที่นี่เลยครูเกมเลยมีความทรงจำกับสถานที่แห่งนี้ นำเสนอนะครับ ครูเกมได้สถานที่ โรงพยาบาลลักษณะอย่างไรบ้าง นักเรียนก็เอามาเขียนเลย นะสมมุติว่าบ้านนักเรียนใกล้โรงพยาบาล นักเรียนก็เขียนไปเลยครับ โรงพยาบาลเขียนก่อน โรงพยาบาล
ครูเป็นไรอ่ะ
ศรีสังวร อย่างนี้เป็นต้นคำอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ก็เขียนไปเลยว่าเป็นสถานที่ รักษาพยาบาล มีความเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร มีความสำคัญยังไงแล้วก็เขียนลงไปเลยได้นะครับ พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาวาดต่อตรงนี้ ก็เขียนไปโรงพยาบาล ศรีสังวร ลักษณะเด่นของสถานที่เป็นยังไง จะมีรูปอะไรอยู่ข้างบน รูปข้างบน จะมีรูปอะไรอยู่ ยังไงดี รูปตรงเนี้ย รูปอะไรครับ
บัว
อ๋ออาจจะเป็นรูปแบบกากบาท เป็นสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลเห็นทันทีแล้วรู้เลยเป็นโรงพยาบาลก็ได้ ก็เขียนไปเลยว่ามีรูปกากบาท อยู่ บนป้าย เป็นสถานที่ รักษาพยาบาล อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วนักเรียนก็ออกแบบสถานที่นั้นมาเนาะเป็นแบบที่นักเรียนเข้าใจว่าเป็นโรงพยาบาลอาจจะออกแบบเป็นยังไงก็ได้ แล้วแต่เราเลย เป็นโลโก้หนึ่งโลโก้นะครับอ่ะสรุป โอเคไม่พาไปดูสถานที่จริงแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันเวลา ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงสามารถ search ได้ตามแอปนี้เลยนะครับ แอปอะไรนะ แอปอะไรนะครับ
Google Earth
Earth ครับ
รูปร่าง
Earth
นี้เลย
Google Earth
Google Earth ค่ะ
จะเขียนไม่ถูก
พื้น Earth Google
อยากเปลี่ยน มากเลย
Earth
อยากวาด
เออใครเขียนไม่ถูกครูเกมเขียนให้ Google Earth เขียนแบบนี้นะ
วาด
นะครับ Google Earth เขียนแบบนี้ ไป search ได้เลย แอปนี้เข้า Google
Google Earth ครูครับ Google Earth ผมเคยโหลดมาแล้วครับ โคตรหาโคตรมันเลย ใช่หาบ้านตัวเองไม่เจอบ้านคนอื่น
โอเค ไปได้ทั่วโลกเลยนะครับ สำหรับภาระงานสัปดาห์นี้ครับ คือ ให้นักเรียนศึกษาสถานที่สำคัญนะครับ ในชุมชนก็ได้ ถ้าในชุมชนไม่มีขยับไปในท้องถิ่น ถ้าในท้องถิ่นไม่มีอีกไปตำบล ในตำบลไม่มีแถวบ้านโอ้ยบ้านอยู่กลางทุ่งนาเลย อยู่กลางภูเขาไม่มีสถานที่สำคัญอะไรเลย ขยับไประดับอำเภอเลยก็ได้ครับ
บ้านทุ่งนาในบ้านผมเลยฮะติดป่า
ระหว่างทางที่เราขับรถมาโรงเรียนน่ะ เราเจออะไรที่เป็นสถานที่สำคัญหลังใหญ่ๆโตๆมีความสำคัญแต่เรา อาจจะยังไม่รู้จักว่าเอาไว้ทำไมอ่ะเราอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมหนึ่ง search Google ก็ได้นะครับว่าอุ้ยอำเภอเนี่ยสถาน ที่ว่าการอำเภอเขียนไว้แล้วเรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่ามีความสำคัญอย่างไร search อินเทอร์เน็ตก็ได้ ถามพ่อถามคุณแม่ ถามญาติพี่น้องได้หมดเลยครับฝึก
อยู่ที่
ทักษะความ
ที่อยู่ใกล้บ้านเราที่สุดก็น่าจะอนุสาวรีย์สุนทรภู่ป่ะ
ถ้าบ้านใครใกล้ก็เขียนไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ใน
แต่ว่าใกล้โตเลยฮะ
ของใบงาน 7นะ ส่วนคำ พร้อมออกแบบสัญลักษณ์แทนสถานที่สำคัญนั้น คือในส่วนของใบงานที่8นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วิชาบูรณาการมีการบ้านหรือภาระงาน2ใบ
เลยฮะ ได้เลยฮะ
คือใบงานและใบงานที่8ใบงานที่7รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ
ว่าอยากให้มัน
โอเคนะ ส่วนใบงานที่8รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ
แต่ว่า
จริงเหรอ
มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหม
ลาเต้ทำอะไร
เก๋
ลาเต้
มีใครมีข้อสงสัยอะไรเปล่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
หาจริงๆด้วยนะ
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีแล้ว ก่อนไป ขอถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ
โอ้โหจะเข้ากองไหมล่ะ
ข้าวอ่ะเออ
คนเปิดกล้องหน่อยลูก เปิดกล้องได้เลย
เข้าไหมก็ได้
มองกล้อง
โจ้
ครูเก็บนับ1 2 3แล้ว
เราพร้อมให้บริการ ขอโทษ
1 2 3แป๊บ อีกรูป 1 2 3 ยิ้ม เอ ครับ
อะไร
ลืมใบงานที่7กับใบงานที่8ครูเกมด้วยนะทำเสร็จแล้ว ลงในอัลบั้ม
เกมหนุกแบบนี้แหละ
19ทำ สึกว่าอะไร ค่ะ
เรียนเสร็จแล้วจะได้ไปเล่นคอม
สวัสดีค่ะ
สำหรับ
เอ้ยป๊อปแคท
แค่นี้ก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ทำดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนี้